นี่ บรรยากาศ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นลัดเลาะรอบป่าหลังสนามบินกันค่ะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมทุ่งราฟค่ะ ดอกราฟนะคะ นอกจากจะสวยงามนะคะ สรรพคุณของดอกราฟก็สามารถเอาไปสกัดเป็นน้ำมันได้นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมทุ่งราฟกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ นี่คือต้นราฟนะคะ เหมือน
เหมือนต้นใช่เหมือนต้นผักกาดบ้านเรา
ต้นผักกาดไหมพี่ดา อันเขาเขาเอาไปทำอะไรมั่งพี่ดา
ต้นผักกาดเล็กมาออกดอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อือหือ
พอออกดอกเสร็จเขาก็จะมีมะเอ่อมีเมล็ด พอแก่เหมือนเขาจะเหมือนต้นไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นผักกาดบ้านเราอ่ะแล้วเขาก็จะใช้เมล็ดของของเขาเนี่ยไปสกัดเป็นน้ำมันพืชทำอาหาร
ต้นผักกาด อืม
ก็เหมือนน้ำมันถั่วลิสงน้ำมันเอ่อพืชที่ทำจากดอกทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เขาจะใช้ดอกอันนี้เป็นเป็นตัวสกัด
อือหือ
ใช้เมล็ดของเขา
อือหือ ตอนนี้ยังยังไม่แก่เนาะพี่เนาะ
ยังตอนนี้ยังเพิ่งออกดอก
อือหือ
อันนี้อันนี้กินได้นะคะ กินได้
อือหือ
แต่คนฝรั่งเขาจะไม่เอาไปกิน
ใช่
แต่มีพวกเราแหละที่กินได้
กิน แต่จริงๆเขาก็ไม่ให้เราเด็ดเนาะ แต่ว่าเราคือ
ไม่ให้เด็ดเขาห้ามใช่เพราะว่าเขาเป็นเป็นเป็นที่
ส่วนใหญ่เรา เป็นที่
เกษตรกรของเขา
กับที่ใช่ คือเราที่เราเด็ดกินนะเพราะว่าเขาไถไปแล้ว
ถูกต้อง
มันยังเหลือซากเสร็จแล้วเราเอาไปกินค่ะ ผัก
อืมอย่างเงี้ยกำลังดีเลยถ้าเกิดถ้าเกิดเรากินจริงๆก็คืออย่างเงี้ยเอาไปแกงส้มได้แล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้
อือหือ อือหือ อืม ไหนประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ประมาณเนี้ยก็จะเหมือนคล้ายๆผักกาดจอบ้านเราอะ
เอาไป แกงส้ม อืม
คล้ายๆคล้ายๆกัน เอาจริงๆมองดูจริงๆก็สวยจริงๆนะสวยเหมือนเหมือนเหมือนทุ่งทุ่งนาที่เราตอนที่เราแบบข้าวมันออกรวง
สวย อือหือ
กำลังแก่เห็นไหม
สวยมาก
นะ
เหมือนต้นเหมือน เหมือนอันอันเขาปลูกเขาเนาะเลยเนาะ
ใช่
แต่เป็นทุ่งราฟ
อืมเป็นทุ่งราฟ
เหลืองอลามงามงามงาม
อืม ราฟนี่มันมันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือแบบว่ามันเอ่อเวลาเขาบอกว่าถ้าเขาไถไปแล้วเขา ไถกบลงไปที่พื้นดินมันก็จะไปทำให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไป ฆ่าเพลี้ยอีก สำหรับปลูกผักชนิดอื่นของปีหน้า
อืมขาเพียวะติ
ใช่
เพียภาษาไทยบอกเอ่ย
อือฮึ
ใช่ไหม ภาษาไทยเขาเรียกเพียคือกันเนาะ
ใช่
อืมสวยมากๆเลย นะ
โอ้ยฮัลโหล
ทักทายเพื่อนหน่อย
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อนมาเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ตัวอยู่กลางนั่นใหญ่กว่าหมู่น่ะเนาะ
เออติโช สะอ่อนงัว
ว่า
วันนี้เรามาปิกนิกที่ ทุ่งดอกราฟกันนะคะ ไม่ไกลจากบ้านเรา วันนี้เรามี มื้อนี้มีหยังเนาะเอื้อยมีลาบ
มีลาบ ลาบหมู
มีลาบหมูแล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ
กับข้าวเหนียว คน ข้าวเหนียวจ้า
กินข้าวอยู่บ้านบ่แซ่บค่ะ เลยมาหากินกลางทุ่งราบ
คนเห็นบ่นั่น
นี่
นั่นข้าวเหนียวอันนี้ก็คือลาบ
นึ่งข้าวเหนียวมาแล้วก็ลาบค่ะ
อืม
พากันพากินมากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้
อือฮึ
กินข้าวในบ้านบ่แซ่บ
ภัตตาคารบ้านทุ่ง
ภัตตาคารบ้านทุ่งพะนะ ภัตตาคารทุ่งราบเนอะ
ใช่
ข้างๆก็เป็นทุ่งราบค่ะ สวยงามมากๆเลย
อย่าพาวนะคะ
นี่ บรรยากาศ
มีของกิน
ลาบเป็นตาแซ่บแท้เนาะเอื้อย
มีของกินมาฝาก
อืมพู้นน่ะ
อืม
ตาแซ่บเนาะนี่เนาะพู้นน่ะ
โคน
ด้านหน้าก็เป็นทุ่งราบ โอ๊ย มื้อนี้กินข้าวแซ่บแท้ๆ
บรรยากาศ
งามคัก ทุ่งราบเด้อค่ะนี่ทุ่งราบค่ะ
อุ้ยย่องคนเฮ็ดลาบนี่
แซ่บนะ อือบักพริก อยู่เมืองนอกก็มีบักพริกเด้อค่ะ อืม
สร้างว่า
<laughs> มีฮอดบักพริก อืมเป็นตาบ่เผ็ดแท้เอื้อย
ออกอัน ออกพ่ออันแง่พ่อแง่ลิ้นเนี่ยล่ะ
อืม เผ็ดอยู่นะ
อืม อุ้ยบรรยากาศกินลมชมวิว Stop!